หมานการ์เด้นสวัสดีครับ วันนี้เช้าๆเช่นเดียวกันครับ พามาชมความงามของบอนนาไทย ชื่อเพชรสยามครับ เพชรสยามนี่ผมได้มาจากพี่ น่าจะอยู่ศรีสะเกษนะ เป็นข้อชำมาส่งมาใบสองใบครับ ผมเอามาขุนเอา อันนี้อายุประมาณ 7 เดือนแล้ว เพราะว่าเป็นไม้ชำข้อก็จะโตช้าหน่อยครับ น้องเริ่มให้ไหลแล้วครับผมกำลังทำจำนวนปลายไหลอยู่นะครับ นี่ครับ ด่างดี ด่างสวยมาก ด่างนิ่งมากนะครับผม แบบนี้เลย ก้านนี่ก็ด่างดี เหลืองขาวชมพูครับต้นนี้ เพชรสยามบอนนาไทยครับ รอก่อนนะ เพราะว่าปลายไหลกำลังขึ้นเลยเต็มเลยครับ ประมาณ 7-8 ไหลนู่นนะครับ สวยมากครับผมสำหรับเพชรสยามต้นนี้นะครับ นวลจริงๆ ด่างดีด้วยครับผมไม่หลุดเลย